สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 กันอีกแล้วนะครับผมชื่อว่าเบียร์เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนออะไรโดย EP นี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์วิทยาศาสตร์บ้านจอมบึงนะครับว่าเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรมาบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับชมนะครับใครที่ยังไม่ดู EP ที่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับพร้อมกันแล้วก็เราไปรับชมเนื้อหาใน EP นี้กันเลยครับพี่ป๋องครับช่วยบอกภารกิจของสวนวิทยาศาสตร์แห่งนี้ให้ทุกคนได้รู้หน่อยนะครับว่าภารกิจของเราทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับด้วยภารกิจหลักๆนะครับของสวนพฤกษศาสตร์นะครับก็มีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการดูแลพื้นที่นะครับดูแลพื้นที่ดูแลต้นไม้นะครับถ้าเราพูดภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของการศึกษาวิจัยง่ายๆคือเรื่องของการศึกษาต้นไม้นะครับต่างๆแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเรื่องการนันทนาการเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับดูแลนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มาดูงานนะครับมาศึกษาหาความรู้ที่นี่นะครับ
ครับ แล้วสวนวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยครับมีเกี่ยวข้องกับงานวิจัยอะไรพวกนี้มั้งไหมครับ
ครับก็ในส่วนตัวของ สวนพฤกษศาสตร์เองนะครับจากที่ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับแต่ก่อนชื่อสวนพฤกษศาสตร์วรรณคดีภาคกลางนะครับก็ปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเป็นสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ย้ายสังกัดมาอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ในส่วนของเรื่องงานวิจัยนะครับปีนี้ก็มีงานวิจัยอยู่
ครับ
2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ พืชสมุนไพรนะครับก็มีการศึกษาพืชสมุนไพรนะครับ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการศึกษานะครับ เรื่องของพันไม้ป่าตะวันตกนะครับแล้วอีกปีนี้นะครับก็จะมีโครงการ เรื่องของการศึกษาเรื่องของคาร์บอนต่ำนะครับ
ครับแล้วที่ผมสังเกตพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพี่มีการแบ่งงานแล้วก็มีมอบหมายภารกิจอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของการมอบหมายหน้าที่นะครับก็ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นหลักๆอยู่3ฝ่ายนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องฝ่ายบริหารเรื่องเกี่ยวกับคนเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของ ฝ่าย จัดการสวนพฤกษศาสตร์ ดูแลเรื่องต้นไม้ดูแลเรื่องสวนดูแลเรื่องแปลงต่างๆนะครับแล้วก็ฝ่ายที่3ก็คือเรื่องของงานอาคารสถานที่และยานพาหนะดูแลเรื่องอาคารเรื่อง รถนะครับต่างๆนะครับ
และนี่ก็คือข้อมูลภารกิจของทีมงานศูนย์วิทยาศาสตร์บ้านจอมบึงนะครับที่ได้รับผิดชอบในแต่ละวัน
แล้วเราคงต้องจากลาเธออย่าลืมกล้ากล้าไม้
แต่ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับทุกคนครับ ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากันด้วยนะครับเพื่อที่คนเนี่ยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ
เอาไป ฝากเธอดูแลและทุกวันรักมันเหมือนลูก
ที่พวกเราได้นำเสนอแก่ทุกคนใน EP ต่อๆไปนะครับ
ฉันมีความสุขสุขใจ
สำหรับวันนี้ พวกเราทุกคนก็ขอ
ในสู
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลา ลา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  ลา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 